สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สัปดาห์นี้ครูบิ๊กมาชวนเด็กๆประดิษฐ์ปลาด้วยกันค่ะ อุปกรณ์มีกระดาษแบบสี กรรไกร กาว และคลิปหนีบกระดาษ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆ เด็กๆดูแบบที่ครูบิ๊กให้ไปนะคะ กระดาษที่ได้ไป ตรงนี้จะเป็นส่วนตัวของปลา ตรงนี้จะเป็นปากล่างปลา สองอันนี้คือครีบปลา และตรงนี้จะเป็นหางปลานะคะ เด็กๆได้กระดาษไปเห็นเส้นประตรงนี้ไหมคะ ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลย
เด็กๆจับกรรไกรให้มั่นคงนะคะ สอดนิ้วเข้าไปในช่องจับให้ถนัด ค่อยๆตัด จับกระดาษให้มั่นคง จับกรรไกรให้ถนัด ค่อยๆตัด ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆตัด อ่า ระหว่างตัดเสร็จแล้ว เด็กๆจะได้ส่วนที่เป็นตัว แล้วก็จะเป็นส่วนปาก ส่วนครีบ แล้วก็ส่วนหาง เสร็จแล้วเราจะไประบายสีกันค่ะ ไปดูกันว่าระบายสีเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
อันนี้เราระบายสีหาง ครีบ แล้วก็ปากล่างของปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาที่ตัวปลาใหญ่มากเลย เราจะต้องระบายสีหมดนี่เลย ครูบิ๊กก็เลยคิดว่าจะชวนเด็กๆมาลองวาดระบายสีอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ต้องระบายสีไปแบบนี้ เราจะมาชวนกันวนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆจนเต็มกระดาษก็จะได้สีสันเหมือนกัน เดี๋ยวพอเราทำปลาออกมาปลาเราก็จะมีลวดลายแล้วก็มีสีสัน โดยที่เราไม่ต้องระบายสีแบบเดียว ครูบิ๊กจะชวนเด็กๆมาวนสีกันนะคะ เด็กๆเลือกสีมาเลยแล้วก็วนสีกันค่ะ วนเป็นวงกลมแบบนี้ วนไปเลย วนไปเลย อ่า โอ้ครูบิ๊กวนสีเต็มกระดาษเลย อ่า ปลาของเราคงจะมีลวดลาย ทั่วทั้งตัวเลยวนเป็นวงกลมเลย เรียบร้อย อ่า อันนี้เราระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ อันนี้คือหางปลา ครีบปลา ปากล่างปลา และอันนี้ก็จะเป็นตัวปลาของเรา เราจะมาตัดกันนะคะ พอเราระบายสีเสร็จแล้วเราจะมาตัดกัน อันนี้ตัดเป็นชิ้นส่วนออกมาเลย ค่อยๆตัดนะคะ ตัดออกมาเลยนะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆต้องระวังนะคะ ค่อยๆตัด ค่อยๆงับ จับกระดาษ ให้ดี ระวังนิ้วด้วยนะ อ่า ค่อยๆตัด เราตัดปากล่าง ตัดหาง ตัดครีบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาทำตัวปลาด้วยกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆ เห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ เด็กๆ พับกระดาษจากมุมด้านล่างขึ้นไปหามุมด้านบน ดูนะ ให้เส้นอยู่ตรงนี้นะ พับขึ้นไปก่อน พับให้มันเป็นทางเดียวกับที่ครูบิ๊กพับนะคะ แล้วคลี่ออกมา เห็นไหมคะ เวลาพับเด็กๆต้องวางกระดาษแบบนี้ให้เส้นๆชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็พับครึ่ง พับแล้วคลี่ออกมา อ่า แล้วพลิกกระดาษนะ พับขึ้นอีกรอบนึง ทางเดิมนั่นแหละ อ่า ถูกต้อง เห็นไหมคะ ได้แล้วนะ คลี่ออก แล้วพับกระดาษ จับมุมด้านนี้นะ พับไปหาเส้นตรงกลาง เด็กๆต้องทำทิศเดียวกับครูบิ๊กนะคะ ไม่งั้นตัวปลาจะไม่สำเร็จนะ ค่อยๆดูนะคะ พับขึ้น อืม ทางเดียวกับครูบิ๊กเลยนะ ตั้งกระดาษทางเดียวกับครูบิ๊กนะคะ อ่า เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราพับกระดาษเนี่ยไปหาเส้นตรงกลาง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนทำเหมือนกันเลย พับลงมาหาเส้นตรงกลาง อืม พับลงมาหาเส้นตรงกลางนะ ค่อยๆพับ มันจะได้ตรงๆนะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ใช่ ดูนะ เมื่อกี้เราเป็นแบบนี้ใช่ไหม พับขึ้นมาหาเส้นตรงกลาง พับลงมาหาเส้นตรงกลาง เป็นแบบนี้เลย ใช่ไหมคะ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะ อ่า เปิดออกนะคะ แล้วพับครึ่ง คราวนี้เด็กๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ อ่า เส้นตรงนี้นะ เราจะตัด ตัดเข้าไปตามเส้นเลยนะ ตัดเลยนะคะ อ่า อันนี้อาจจะเบี้ยวเล็กน้อย เพราะว่าครูบิ๊กถ่ายเอกสารมา แต่ก็ทำได้ ตัดไปให้ตรงเส้นที่ครูบิ๊กมีไว้ให้นะคะ เด็กๆตัดไปเลย อ่า ตัดอย่าให้เกินเส้นตรงกลางนะคะ อืม อ่า นี่ เรียบร้อย และเด็กๆเห็นตรงโค้งๆด้านบนนี้ไหมคะ ตัดโค้งๆด้วย อันนี้ตัดทิ้งไปเลย อ่า เป็นตัดทิ้งไป
ตัดเสร็จแล้วเรามาทากาวกันค่ะเด็กๆ นี่ที่เราพับกันไว้ตรงนี้เราจะทากาวนะ ทากาวตรงนี้แล้วก็จะติดแบบนี้นะ โอเค ทากาว
พอทากาวเสร็จใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะแปะกระดาษลงไป ไปเลยนะ โอ้ แบบนี้แบบนี้ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เป็นปลาของเรา แบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่า คราวนี้เราก็จะมาติด ปากล่างให้ปลา ทากาวแล้วก็ติดลงไปแบบนี้ ทาด้านล่างนี้นะคะ ทาด้านล่างเลย ทากาว ทาไม่ต้องเยอะนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็จะแปะลงไปข้างในตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็แปะเข้าไป อ่า ก็จะได้ปากและ ปากปลาเทเนน คราวนี้ติดอะไรอีกดีคะ หางนะ หางคืออันที่มีจุดเดียวแบบนี้นะคะ จะอันใหญ่หน่อย เด็กๆทากาวที่หางด้านล่างนะคะ อ่า ไม่ต้องเยอะ ทาแค่นี้ เราก็จะแปะลงไปที่จุดดำ จึ้ง ก็จะได้หางปลาแล้ว ได้ไหมคะ อ่า หางปลานะ คราวนี้เราจะทากาวเพื่อติดครีบปลาเด็กๆทาตรงสามจุดนี้นะคะ เราจะติดไปตรงนี้ อ่า ทาตรงสามจุดนะคะ ไม่ต้องเยอะ ก็จะติดลงไปแบบนี้ อ่า ว้าว อีกข้างหนึ่ง ทาตรงสามจุดใช่ไหมคะ ใช่ ทาตรงสามจุดของเรา นี่ครีบปลาอีกข้างหนึ่งเด็กๆก็ติด ว้าว อุ้ย อ่ะ จับขึ้นมา อืม เวลาติดกาวก็ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะขาด อ่า ปลาของเราติดกาวเสร็จแล้ว แต่เอ๊ยยังขาดอะไรไปนะคะ อ่า ปลายังไม่มีตาเลย ต้องวาดตาก่อน เดี๋ยวเราวาดตากันนะ ครูบิดเอาสีไว้ไหนนะ อันนี้สีดำหรือเปล่า อ่ะ โอเค วาดตากัน เด็กๆวาดตาไว้ตรงไหนดีคะ วาดตาไว้ตรงนี้นะ ครูบิดจะวาดตาไว้ตรงนี้นะคะ โอเค กลมๆ ครูบิดลืมเว้นที่ไว้ให้ตาเลย กลมๆนะ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีตาดำ ได้ไหมอ่ะ ได้สิ อ่า ได้แล้วตา ก็อีกข้างนึงด้วย จะวาดตรงกันไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ กะกะเอานะคะ เด็กๆ วาดวงกลมนะ แล้วก็วงกลมวงเล็กอีกวงหนึ่ง แล้วก็ระบายสีเข้าไป ก็จะเป็นตาแล้ว ใครจะวาดขนตาวาดอะไรก็วาดเลยนะคะ นี่ปลาคูบิส ได้แล้วปลาคูบิสนะคะ อุ้ย นี่นะปลาคูบิส แล้วก็ มีอันนี้คือ เอ่อ อะไรคะ คลิปหนีบกระดาษใช่ไหม ครูบิสจะให้ติดลงไปที่ใต้ปากของปลาเรานะคะ เอาไว้สำหรับแขวนหรือว่าเอาไว้เล่นตกปลากัน นี่เราจะแปะลงไปตรงนี้ ไม่ เราไม่แปะ เราก็เหน็บเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะ
ปลาของครูบิสเสร็จแล้ว ของเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดครูบิสนะคะ ครูบิสจะรอชมค่ะ บ๊ายบาย